ตัวหลอดฟลูออเรสเซนซ์นี่หลักการทำงานคืออะไรครับ แล้วส่วนประกอบสำคัญมีอะไรบ้าง ทราบมาว่ามันใช้หลักการเรืองแสงหรือฟลูออเรสเซนซ์ใช่ไหมครับ ที่ทำให้ประหยัดไฟกว่าหลอดไส้แบบเก่ามากๆ
ถูกต้องค่ะ หัวใจหลักก็คือการเรืองแสงนั่นแหละค่ะ ส่วนประกอบสำคัญสำคัญนะคะ ก็มีอย่างแรกก็หลอดแก้วที่ข้างในเนี่ยไม่ได้ว่างเปล่านะคะ มันเคลือบด้วยสารเรืองแสงหรือฟอสฟอร์ แล้วก็บรรจุก๊าซเฉื่อยอย่างอาร์กอนผสมกับไอปรอทนิดหน่อยค่ะ ที่ปลายหลอดทั้งสองด้านก็จะมีขั้วหลอดหรืออิเล็กโทรดทำจากโลหะ อย่างเช่นทังสเตน และอีกสองส่วนสำคัญที่อยู่ข้างนอกหลอดก็คือบัลลาสต์นะคะ ตัวนี้คุมกระแสไฟฟ้ากับแรงดัน และในหลอดรุ่นเก่าๆหน่อยก็จะมีสตาร์เตอร์ด้วยค่ะ
โอเค พอเห็นภาพส่วนประกอบแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนการทำงานที่น่าสนใจ พอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นก่อนครับ ไฟฟ้าวิ่งไปไหน
ไฟฟ้าจะไหลผ่านบัลลาสต์ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ ในหลอดรุ่นเก่าที่มีสตาร์เตอร์ ตัวสตาร์เตอร์จะทำงานก่อนเลย คือมันจะสร้างวงจรชั่วคราวให้ไฟฟ้าไหลผ่านไส้หลอดที่ขั้วทั้งสองด้านทำให้ไส้หลอดร้อนขึ้นเร็วมากค่ะ
การที่ไส้หลอดร้อนนี่มันสำคัญยังไงครับ มันทำให้เกิดอะไรต่อ
อ๋อ นี่คือจุดเริ่มต้นของการปล่อยอิเล็กตรอนเลยค่ะ เขาเรียกว่าการปล่อยอิเล็กตรอนด้วยความร้อนหรือ thermionic emission พอขั้วโลหะมันร้อนจัดๆ พลังงานความร้อนจะทำให้อิเล็กตรอนที่ผิวโลหะแบบว่ามีพลังงานสูงพอที่จะหลุดเป็นอิสระออกมาได้ ลองนึกภาพเหมือนเราคั่วข้าวโพด พอร้อนได้ที่เม็ดข้าวโพดก็จะแตกตัวปั๊บกระเด็นออกมา อิเล็กตรอนก็หลุดออกมาคล้ายๆ กันแบบนั้นล่ะค่ะ
อ๋อ เข้าใจภาพเลยครับ พออิเล็กตรอนหลุดออกมาแล้ว มันก็วิ่งไปในหลอดใช่ไหมครับ แล้วไปเจอกับอะไรต่อ
ใช่ค่ะ อิเล็กตรอนอิสระพวกนี้จะถูกเร่งด้วยความต่างศักย์ไฟฟ้า ให้วิ่งผ่านก๊าซในหลอดด้วยความเร็วสูง แล้วมันก็จะไปชนเข้ากับอะตอมของไอปรอทที่มีอยู่นิดหน่อยในหลอดค่ะ การชนนี้เป็นการถ่ายเทพลังงานนะคะทำให้อะตอมปรอทถูกกระตุ้นขึ้นไประดับพลังงานสูง พอพลังงานมันตกลงมาที่ระดับเดิม ก็จะปล่อยพลังงานออกมาในรูปของรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ UV ค่ะ ซึ่งเป็นคลื่นที่ตามองไม่เห็น
อ้าวเหรอครับ ถ้างั้นถ้าปล่อย UV ที่มองไม่เห็น แล้วเราเห็นแสงสว่างออกมาจากหลอดได้ยังไงล่ะครับ
นี่แหละค่ะ ความฉลาดของเทคโนโลยีนี้มันอยู่ตรงสารเรืองแสง หรือฟอสฟอเรอร์ที่เคลือบไว้ด้านในหลอดนั่นเองค่ะ คือรังสี UV ที่มองไม่เห็นเนี่ยจะเดินทางไปกระทบกับสารเรืองแสงตัวนี้ พอสารเรืองแสงโดน UV มันก็จะดูดซับพลังงานนั้นเข้าไป แล้วก็ปล่อยพลังงานออกมาอีกที แต่คราวนี้เป็นพลังงานในรูปของแสงสว่างที่ตามองเห็นได้ค่ะ กระบวนการเปลี่ยน UV เป็นแสงที่เราเห็นได้นี่แหละค่ะ คือฟลูออเรสเซนต์
อ๋อ แสดงว่าประสิทธิภาพของหลอดก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของสารเรืองแสงมาก ๆ เลยสิครับ ว่าจะเปลี่ยน UV เป็นแสงได้ดีแค่ไหน แล้วสีของแสงที่ต่างกัน อย่างแสงขาว แสงเหลือง ก็มาจากสารเรืองแสงคนละชนิดกัน
ถูกต้องเลยค่ะ คุณภาพแล้วก็ชนิดของสารเรืองแสงเนี่ยมีผลโดยตรงต่อความสว่างแล้วก็สีของแสงที่ได้เลย สารเคมีต่างชนิดกันก็จะให้โทนสีของแสงต่างกันไป อย่างที่เราเลือกซื้อกันพวก cool white หรือ warm white นะคะ
โอเคครับ พอแสงติดสว่างแล้ว เหมือนว่างานส่วนแรกเสร็จแล้ว แล้วเจ้าตัว starter กับ ballast ที่เราพูดถึงตอนแรก มันยังมีบทบาทอยู่ไหมครับ หรือว่าหมดหน้าที่แล้ว
พอหลอดติดแล้วนะคะ กระแสไฟฟ้าสามารถไหลผ่านไอประหลอดในหลอดได้สะดวก สตาร์เตอร์ถ้าเป็นรุ่นเก่านะคะ ก็จะหยุดทำงานไปเอง วงจรมันจะเปิดออก แต่ว่าบัลลาสต์นี่สิคะ ยังคงทำงานสำคัญต่อค่ะ คือมันจะทำหน้าที่จำกัดปริมาณกระแสไฟฟ้าไม่ให้ไหลเข้าหลอดมากเกินไป ไม่งั้นหลอดจะร้อนจัดแล้วก็เสียหายได้ค่ะ ส่วนหลอดรุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้เขาใช้ Electronics Ballast ซึ่งมันทำงานได้เร็วกว่า แล้วก็รวมหน้าที่สตาร์เตอร์ไว้ในตัว เปิดปุ๊บติดปั๊บเลย ไม่ต้องรอกระพริบเหมือนสมัยก่อน แล้วก็ประหยัดพลังงานกว่าบัลลาสต์แบบเก่าด้วยค่ะ
อืม นึกภาพออกเลยครับ สมัยก่อนต้องรอหลอดกระพริบคริบสักพักเนอะกว่าจะติด เดี๋ยวนี้เปิดปุ๊บ สว่างปั๊บ พัฒนาไปเยอะจริง ๆ สรุปแล้วข้อดีเด่นๆ ของฟลูออเรสเซนต์ก็คือประหยัดไฟกว่าหลอดไส้มากจริง ๆ อาจจะ 4-6 เท่าเลยทีเดียว แล้วก็อายุใช้งานนานเป็นหมื่นชั่วโมง แต่ก็ต้องระวังเรื่องสำคัญคือสารประหลอดที่อยู่ข้างในใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะว่าประหลอดเป็นสารอันตราย การทิ้งหลอดที่เสียแล้วก็เลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ต้องทิ้งในที่ที่จัดไว้เฉพาะ ไม่ควรทุบให้แตกนะคะ แล้วก็มีข้อมูลว่าการเปิดปิดหลอดฟลูออเรสเซนต์บ่อยๆ อาจจะทำให้อายุการใช้งานสั้นลงกว่าที่ควรจะเป็นด้วยค่ะ
ถ้าเทียบกับเทคโนโลยีอื่น อย่างหลอดไส้กับหลอด LED ล่ะครับ ภาพรวมเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเรียงลำดับเรื่องการประหยัดพลังงานนะคะ ก็ต้องยกให้ LED เป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ ตามมาด้วยฟลูออเรสเซนต์แล้วก็หลอดไส้กินไฟมากที่สุด ส่วนเรื่องอายุการใช้งาน LED ก็ยาวนานที่สุดอีกเหมือนกันค่ะ รองลงมาคือฟลูออเรสเซนต์และหลอดไส้มีอายุสั้นที่สุด ส่วนประเด็นเรื่องสารอันตรายฟลูออเรสเซนต์เป็นชนิดเดียวใน 3 ชนิดนี้ที่มีสารประหลอดเป็นส่วนประกอบค่ะ LED กับหลอดไส้ไม่มีค่ะ
เข้าใจชัดเจนเลยครับ สรุปสั้นๆก็คือ หลอดฟลูออเรสเซนต์ทำงานโดยเริ่มจากความร้อนที่ขั้วหลอด ปล่อยอิเล็กตรอนออกมา อิเล็กตรอนวิ่งไปชนไอประหลอด เกิดเป็นรังสี UV ที่มองไม่เห็น แล้ว UV นี้ก็ไปชนสารเรืองแสงที่เคลือบไว้ทำให้เกิดเป็นแสงสว่างที่เราเห็นได้ โดยมีบัลลาสต์คอยควบคุมกระแสไฟ แล้วก็สตาร์เตอร์ในรุ่นเก่า ช่วยจุดหลอดตอนเริ่มต้น
ใช่ค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่ก็ถือว่าปฏิวัติวงการแสงสว่างมานานหลายสิบปีนะคะ ช่วยประหยัดพลังงานได้เยอะมากเมื่อเทียบกับหลอดไส้ แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายเรื่องสารปรอทอย่างที่ว่าไปค่ะ คำถามชวนคิดต่อหลังจากที่เราได้สำรวจกลไกนี้กันไปแล้วก็คือว่า ในยุคที่หลอด LED มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ปลอดภัยกว่าเพราะไม่มีปรอท อนาคตของหลอดฟลูออเรสเซนซ์จะเป็นยังไงต่อไปคะ คือมันกำลังจะกลายเป็นอดีตไปเลย หรือว่ายังคงมีพื้นที่สำหรับใช้งานในด้านเฉพาะทางต่อไป และบทเรียนที่เราได้จากการพึ่งพาสารอย่างปรอทเพื่อสร้างเทคโนโลยีสำคัญในอดีตคืออะไรคะ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันช่อง Vitsanook กันด้วยนะครับ